ขอโอกาสค่ะหลวงตา คือ มีอยู่ช่วงสองเดือนเนี้ยค่ะ มันมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่สำเร็จอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นทางโลก หรือว่าทางธรรม มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ ไม่ไม่อยากทำอะไร แต่ว่างานก็ยังทำอยู่ปกติ แต่พอ พอมีเวลาความรู้สึกมันก็จะมาอีกแล้วว่า ชีวิตมัน มันไม่สำเร็จ มันไม่มีแรงขับมาจากข้างในเหมือนปกติ เวลาเราทำงานก็ เมื่อก่อนก็จะมีเป้าหมายว่า เราจะต้องทำไปถึงตรงไหนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ มันเหมือน ไม่มีเป้าหมายออกมานะคะ แล้วมันก็จะแบบเหมือนหาอะไรอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าหาอะไรอยู่
มันไม่เห็นตัวเราผู้หาสิ มันเอาตัวเราไปหา มันเอาตัวเราไปหาเราก็บอกว่า เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราหาอะไรอยู่มันเหมือนหาอะไรอยู่ ก็เนี่ยมันคือเอาหลงเอาตัวเราไปหา พอหลงเอาตัวเราไปหาเนี่ยมันก็หลงสังขารเลยเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานคือมีตัวเราไปหาพอหาปุ๊บก็เป็นตัณหาตัณหาเนี่ยเรากลับคำนี่มันไงหาตัน พอหาตันเนี่ยตัณหาคือแปลว่าอะไรมีความหมายว่าไงก็คือหาหาแล้วตันเจอทางตันเลยเป็นตัณหาถ้าเสี้ยวนาทีไปหาเขาหาถูกหาผิดหาเหตุหาผลหาความสงสัยหาหาที่สงสัยหาทางให้บรรลุนิพพานหาทางพ้นทุกข์หาหาหา พอเสี้ยวนาทีไปหาเขาเป็นตัณหาเลยเพราะว่า ความหมายของตัณหาคือหาแล้วตัน หาตันตัณหาหาตัน พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านว่าอย่างเงี้ย หาตัน มันเที่ยวในทีเดียวเนี่ยไปหลงหาเขามันเป็นตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทานภพชาติและความทุกข์ทั้งมวล มันต้องสิ้นตัณหาพอสิ้นตัณหาเนี่ย อุปทานภพชาติความทุกข์อวิชชาดับหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยต้องรู้เท่าทัน จิตที่มันปรุงแต่งที่เป็นตัวเราไปยึดถือเป็นตัวเราแล้วเอาตัวเราไปดิ้นรนไปค้นหา ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปหาแต่เห็นเนี่ยจิตมันปรุงแต่งเป็นตัวเราไปหา เป็นผู้เห็นซะอย่าไปเป็นผู้เป็นอย่าไปเป็นจิตที่ดิ้นรนค้นหามันจะกลายเป็นตัวเราไปเอาตัวเราเข้าไปในจิตที่ดิ้นรนค้นหาให้เห็นถ้าเป็นผู้เห็นอย่าไปเป็นผู้เป็น เข้าใจไหม
เข้าใจนะคะ แต่ว่าแล้วจะเห็นได้ยังไง
จะเห็นได้อย่างไร ก็เห็น เห็นจิตที่พยายามจะไปให้เห็นเนี่ยให้เห็นผู้หาเนี่ย ที่เราเนี่ย แล้วจะเห็น จะเห็นผู้หาได้ไง จะเห็นตัวเราเข้าไปหาได้ไงจะเห็นผู้หาได้ไง ถ้า เราเนี่ยจะพยายามให้เห็นผู้หา ก็เป็นไง มันก็เอาตัวเราล่ะไปเป็นจิตที่พยายามจะให้เห็นผู้หา พอเราไปเป็นจิตที่พยายามจะไปเห็นผู้หาปุ๊บ ไอ้ตัวที่ไปไปหาเนี่ย ไปหาทางพยายามที่จะเห็น มันก็เลยกลายไปเราไปเป็นจิตที่ไปหาอีกซ้อนไปเรื่อยๆต้องหยุดหา หยุดที่พยายามจะเห็น แล้วก็ หยุดจริงๆ พอหยุดปุ๊บ จิตมันกระดุกกระดิกขึ้นมาก็เห็นจะได้เห็นมัน แต่ถ้าเราไปยิ่งไปหา มันก็ไปเป็นจิตที่ปรุงแต่งซะแล้วมันก็เลยไม่เห็น เดิมมันเหมือนกับอย่างเงี้ย จะต้องเคลียร์ก่อนนะว่าเคลียร์พื้นที่ในนี้หมดเป็นความว่างเดิมมันเป็นความว่าง ถ้ามันยิ่งหายิ่งหายิ่งหาไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งเติมคนเข้ามาในในศาลาเนี่ยศาลานี้มันเป็นศาลาโล่ง เดิมมันเป็นความว่างเปล่า พอถึงเวลาฟังธรรมพวกเราก็ค่อยๆทยอยเข้ามา การหาแต่ละจิตลูกดวงที่เริ่มต้นหาก็เหมือนกับทุกคนที่เริ่มเข้ามาในนี้เลยกลายเป็นมากขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้พอเราเนี่ยจะยิ่งยิ่งหาเข้าไปอีกพอหลวงตาชี้จิตอันไหน ว่าเนี่ยมีจิตดิ้นรนค้นหาไปเป็นตัวเราแล้วทำไงจึงเห็นตัวเราที่ไปดิ้นรนค้นหาถ้าเพิ่มหาเข้าไปก็เพิ่มตัวเราเข้าไปในนี้เพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกอ้าวแล้วเอ๊ะมันไม่เห็นทันทีแล้วทำไงจึงให้เห็นน่ะ ก็เพิ่มเข้ามาทีละคนเพิ่มเข้ามาทีละคนจนเต็มศาลานี้ไปหมดเลยเห็นไหม มันไม่ใช่ต้องเพิ่มเข้ามา ต้องเอาทุกอย่างออกไป แล้วก็ เริ่มนับหนึ่งใหม่ คือเขาเรียกอะไรนะ ไอ้เซตใหม่เลย มันเซตอะไรนะเซตคอมพิวเตอร์เซตโทรศัพท์มือถืออ่ะมัน ไอ้ข้อมูลมันเยอะมากเลยแอปเอิบอะไรมาเต็มไปหมดนะ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรเซตใหม่เขาเรียกอะไรนะ นะ delete reset เซตใหม่หมดเลย reset เซตใหม่ delete อ่าเนี่ยให้กลับเป็นศาลาที่ว่างเปล่าตามเดิม แล้วก็ พอเซตเสร็จแล้วจบนะอย่าไปนั่งไล่เซตอยู่นั่นแหละเซตทีเดียว แล้วก็จบแล้วมันจะไปนั่งไล่กดกดก็มันมันหมดไปแล้วจะไปนั่ง set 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 อะไรกันไปนั่ง reset ไปนั่งให้มันเคลียร์ให้มันเหลือศูนย์อย่างเดียวอยู่นั่นแหละมันเป็นศูนย์แล้วก็ไม่ต้องแล้วพอเป็นศูนย์หมดปุ๊บอ้าวเป็นสุญญตาแล้ว พอเป็นสุญญตาแล้ว ตอนเนี้ยไม่ใช่พอเป็นสุญญตานะหลายคน พอเซตเป็นสุญญตาปุ๊บไปจับว่างเลย ไปจับตรงสุญญตาแล้วก็นิพพานแล้ว ไม่ใช่นะนี่ผิดนะผิดมหันต์เลย ที่หลายคนปฏิบัติกันนะแล้วก็ก็สอนกันอย่างนี้แล้วก็ทำกันอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยไปปฏิบัติกันนะวันเดียวก็นิพพานนิพพานนิพพานภายในวันเดียวเนี่ยคือเขา set zero เลย คือเซตในใจให้เป็น zero ให้มันเป็นว่างเปล่าเหมือนกับว่าให้ศาลาเนี่ยกลายเป็นศาลาว่าง พอว่างปุ๊บแล้วก็ ไปยึดไว้ตรงนั้นเลย ไปจับไว้ตรงความว่างแล้วก็ set zero แล้วก็จบแล้ว ทุกคนกลับมานิพพานหมด แล้วก็ให้ให้ certificate มาด้วยนะ ให้ certificate มาด้วยว่าบอกทุกคนให้ certificate รับรองมาว่านิพพานแล้วนิพพานแล้ว คือ set zero ปุ๊บจับจับตรงความว่างไว้เลย คือเคลียร์ทุกอย่างในใจเราเหลือศูนย์ แล้วก็ว่างแล้ว ไม่ใช่นะคือเซตเนี่ยเพื่อให้ เริ่มต้นใหม่ พอเริ่มต้นใหม่ไง set zero เสร็จปุ๊บ อย่าทำอะไรทั้งสิ้น พอ set zero set ทีเดียวมันจะว่าเซตแล้วเซตอีกก็มัน zero ไปแล้วคือมันว่างไปแล้วศาลาว่างไปแล้วก็ว่างไปแล้วมันเซตอะไรอีกอะก็ว่างไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็ พอมีอะไรเข้ามาในศาลาเนี่ยเห็นแล้ว พอมีอะไรเริ่มต้นเข้ามาในศาลาเนี่ยใครเข้ามาก่อนคนแรกคือจิตที่มีลักษณะอย่างไรเข้ามาดวงแรก เห็นทันทีเลยตัวเราก็อย่าเข้ามานะ เพราะถ้าตัวเราเข้ามาปุ๊บ มันกลายเป็นว่าไอ้นี่ไม่ zero ซะแล้วไม่ใช่ zero คือไม่ว่างเปล่าแล้ว ไม่ต้องตัวเราก็อย่าเข้ามาดู ถ้าตัวเราเข้ามาดูเนี่ยเอ๊ะในศาลานี้มีใครเข้ามายังเนี่ยเอาเข้ามาก่อนเลยเราอะในศาลานี้มีใครเข้ามายัง บอกว่าศาลามันว่างอยู่ดีๆอะจะไม่มีใครเข้ามาพอเอาตัวเราเข้ามาดู ว่าศาลานี้มันว่างยัง มีใครเข้ามาไหมกลายเป็นศาลานี้เป็นไง ไม่ว่างเลย กลายเป็นไม่ว่างเพราะมีใครเข้ามามีตัวเราเข้ามานะเราต้องรู้เท่าทันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่รู้ไม่ทันรู้เท่าทันคนอื่นนะรู้เท่าทันจิตดวงอื่นรู้เท่าทันตัวเราที่เริ่มต้นเข้ามา จะเริ่มต้นเข้ามาดูเข้ามารู้เอ๊ะทำไงหนูจะเห็นน่ะ ทำไงหนูจึงจะรู้เท่าทันน่ะพอเราเริ่มต้นจะไปให้รู้เท่าทันทำไงหนูจะเห็นน่ะพอเริ่มต้นจะไปเห็นน่ะหนูเข้ามาก่อนคนแรก ศาลานี้เลยไม่ว่างเลย ศาลานี้ว่างได้ตรง ไม่มีใครเข้ามาตัวเราไม่เข้ามา พอตัวเราไม่ไม่เข้ามาซะก่อนเนี่ย ใครเข้ามาในศาลาไม่เลยเห็น แต่ถ้าเราเข้ามาซะแล้วเนี่ยศาลาไม่ว่างไปก่อนแล้ว แต่นี่พอเราไม่เข้ามา เราจะไปเริ่มต้น เดี๋ยวมันจะมีใครเข้ามาจะรู้แล้วไม่ใช่ตัวเรา ถ้าตัวเราไม่เห็นแล้วเพราะว่าตัวเราเข้ามาแล้วไง นี่ถ้าเราไม่ไม่เข้ามา ไม่เริ่มต้นสังขารใดๆทั้งหมด เดี๋ยวมันจะมีสังขารเริ่มต้นแล้ว สังขารอะไรที่เริ่มต้นเข้ามาเห็นมันหมดเลยจะเห็นมันหมดเนี่ยปล่อยให้มันเกิดเองดับเองนะมันเข้ามาเองก็ออกไปเองแต่เราอย่าเข้ามาไล่ เราอย่ามาไล่เขาออกไปเพราะอะไร ถ้าเราเข้ามาในศาลานี้จะมาไล่ไล่เขาออกไปเพื่อให้ศาลาว่างเฮ้ยออกไปออกไปปรากฏว่าเขาออกไปแต่ศาลาเป็นไง ไม่ว่างจากตัวเราสิถ้าเราเข้าไปไล่เมื่อไหร่นะไอ้คนที่ถูกไล่ออกไปแต่ศาลาไม่ว่างหรอก เพราะว่า เราอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเป็นอยากให้ศาลาว่างแล้วคอยไล่สังขารทั้งหมดเลยที่เข้ามาในศาลาพอเรา เราไล่เมื่อไหร่เนี่ยเขาออกไปหมดแต่ศาลาไม่ว่างเพราะฉะนั้นเราต้องไม่เข้ามา เราต้องไม่เข้ามา พอเราไม่เข้ามาศาลาก็ว่างอยู่ เมื่อไหร่เราไม่เข้ามาศาลาก็ว่างอยู่ แต่อย่างอื่นเข้ามาช่างมัน เราจะเข้ามาแล้วกัน ปล่อยให้เขาเข้ามาเข้ามาเขาอยู่ไม่ได้แล้วในศาลาเนี่ยเพราะไม่ไม่มีอาหารการกิน มันไม่มีอาหารการกินนะเขาไปอยู่ในศาลานี้ไม่ได้แล้ว เราไม่ต้องเข้ามานะ เพราะมันว่างแล้วนี่ เดี๋ยวมันมีคนมีเข้ามาเดี๋ยวสังขารเนี่ยคือจิตทุกดวงที่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เพ่งจ้องเน้นกดข่มบังคับพยายามดิ้นรนสงสัยค้นหาพยายามตึกตองใคร่ครวญประมวลผลพยายามพยายามอะไรก็ตาม จิตทุกดวงที่เกิดขึ้นอย่างนั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมันต้องดับไปเองจะเกิดในความว่างแล้วดับไปในความว่างเกิดในความว่างแล้วดับไปในความว่างเปรียบเหมือนจิตแต่ละดวงก็คือคนทุกคนที่เข้ามานี่ทีละคนละคนละคน เพราะว่าจิตเนี่ยมันเกิดได้ทีละดวง เกิดดับได้ทีละดวงมันก็คือเข้ามาทีละคนแต่มันจะเข้ามายังไงก็ตามมันเกิดดับเร็วมากแต่จะเกิดดับเร็วมากปานใดก็ตาม ทุกคนเข้ามาในนี้ต้องดับแล้วออกไปหมด เพราะอะไรในนี้ไม่มีอาหารการกินต้องไปออกไปหาอะไรกิน เปรียบเหมือนอย่างนั้นน่ะ จิตทุกดวงที่มันเข้ามาปล่อยมันเดี๋ยวมันต้องออกไปเองมันเกิดเองดับเองถ้าเราไม่มาเข้ามาสักคนเดียวนั่นแหละศาลานี้จะว่างเปล่า แต่สังขารก็ผัดกันเข้ามางั้นแหละ สังขารทุกคนเข้ามาแต่ทุกคนเข้ามาไงก็ตาม มันก็ออกไปเอง ตัวเราคนเดียวที่ไม่ต้องเข้ามา ศาลานี้ก็จะว่างเปล่า แต่ถ้าเราตัวเราเข้ามาพยายามจะให้ดูให้รู้ให้เห็นพยายามจะรักษาศาลาไว้ให้ว่างเปล่า ศาลาไม่ว่างเปล่า จะต้องไม่มีตัวเราเข้ามาจะต้องไม่มีตัวเรามารักษาศาลา ถ้าตัวเราเข้ามารักษาศาลาไว้เพื่อกันไม่ให้ใครเข้ามา ศาลานี้ไม่ว่างเปล่าใจไม่ว่างเปล่า ใจจะว่างเปล่าต้องตัวเราไม่เข้ามา ไม่มีตัวเราเข้ามา แต่สังขารคนอื่นสังขารจิตทุกดวงที่เข้ามา มันก็อยู่ไม่ได้หรอกมันเป็นสังขารเกิดเองก็ต้องดับเองมันมีหน้าที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่ได้เกี่ยวกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการรักษาศาลาคือใจที่ว่างเปล่าไว้ ดังนั้น จิตอันไหนมันเกิดมาเองมันก็ดับเองเกิดเองดับเองไม่ใช่หน้าที่เรา ใจก็ว่างเปล่าตลอดไปเลย แต่ถ้าเราไปรักษาศาลาที่ว่างเปล่าไว้ ศาลานั้นจะไม่ว่าง ที่เขาไปจับความว่างกันมาเนี่ย ไปยึดถือความว่างว่าเมื่อเนี่ยไม่ได้ว่างหรอก คือไม่ได้ว่างจากตัวเราคือมีตัวเราไปอยู่ในรักษาความว่างไว้ ไม่ได้ว่างอันนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีตัวเรา มันก็ว่างเปล่าตลอดกาลคือสังขารมันเกิดดับยังไงก็ตามมันจะอยู่ในความในในความว่างไม่ได้ มันเกิดแล้วมันย่อมดับไปเองเปรียบเหมือนคนทุกคนที่ทุกคนที่เข้ามาทีละคนละคนจิตทุกดวงเป็นสังขารทั้งหมด ที่เข้ามาอยู่นี้มันอยู่ในนี้ตลอดไปไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีอาหารการกินไม่มีน้ำกิน ไม่มีอาหารกินไม่มีข้าวกินทุกคนก็ต้องออกไปหมดเขาออกมาเขาเข้ามาเขาก็ต้องออกไปเองเพราะทุกคนต้องหิวน้ำหิวข้าวต้องออกไปเอง ไม่ใช่หน้าที่เราจะเข้ามาไล่เขาถ้าหน้าที่เราเราเข้ามาไล่เขามารักษาความว่างของศาลานี้เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาศาลานี้ไม่เคยว่างเลย คนอื่นมาออกไปคนอื่นมาออกไป แต่กลายเป็นว่าเราคนเดียวที่ไม่ออกไปเลย ศาลาก็จะไม่ว่างตลอดไป ถ้าเราไม่เข้ามาสักคนหนึ่ง จิตทุกดวงที่เข้ามาจะมีคนเข้ามากี่กัน เกิดมาแล้วต้องดับไปหมดสังขารไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดมาแล้วก็ต้องดับไปหมดเกิดไปแล้วก็ต้องดับไปหมดเกิดไปแล้วก็ต้องดับไปหมด เราไม่เข้ามาสักคนเดียวทุกคนทุกจิตวิญญาณเหมือนทุกคนที่เข้ามาทุกคนต้องออกไปที่สุดศาลาก็ต้องว่างเอง ความว่างยังไงต่อให้มีคนเข้ามา ในในศาลานี้ ความว่างของศาลานี้ก็คงยังเป็นความว่างอยู่เพราะทุกคนที่เข้ามาก็ต้องออกไป ความว่างของศาลาก็ยังเป็นความว่างอยู่ ไม่มีใครมายึดถือความว่างในศาลาได้ถ้าเราไม่เข้ามา แต่ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเรายึดถือ เพราะอะไรเรายึดถือเป็นของเราไง ถ้าไม่มีเราเข้ามาปุ๊บคนอื่นเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเข้ามาก็ต้องออกไป แต่ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราเป็นเจ้าของ เพราะอะไรเราเป็นเจ้าของใจที่ว่างเปล่าของเราเลย ตอนนี้ ใจเป็นของของเราเลยเป็นตัวเราเข้าไปยึดถือใจที่ว่างเปล่า แต่คนอื่นเขายึดถือไม่ได้ฮะ จิตอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา เขาเกิดกับเราก็กระดับไปเขาออกมาแล้วก็ไปเพราะเขาไม่ใช่เจ้าของ แต่ใจมันอยู่กับเราเนี่ย ถ้าเราไปยึดถือปุ๊บเราไม่ออกเลย เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจแล้วทำไมยังมีตัวเราผุผุโผล่อยู่ในใจ มีตัวเราผุผุโผล่เข้าเข้าออกอยู่ในใจอืม ใช่ไหม
เห็นอยู่ค่ะว่าพอมันมีอะไรขึ้นมาก็จะคอยบอกตัวเองว่ามันเป็นสังขาร พอมีอะไรพอ พอเหมือนมันกระดิกนิดนิดนึงอะค่ะเราก็จะบอกตัวเองว่าเอ้ยมันคือสังขาร
ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ไปไล่สังขารเข้าไปไล่สังขารทุกคนที่เข้ามาดิ พอมีสังขารเกิดขึ้นปุ๊บอ่ะนี่เป็นสังขาร พอมีสังขารเกิดขึ้นนี่เป็นสังขารอย่างนี้เท่ากับเราเนี่ยเข้าไปครอบครองอยู่ใน ในใจในความว่างพอมีใครเข้ามาอ้าวไล่ออกไปนี่สังขารออกไปออกไปไป พอสังขารเข้ามานี่สังขารออกไปเอาเลยกลายเป็นตัวเราผุผุโผล่เข้าเข้าก็ออกอยู่นั่นเองคนอื่นเขาเขาเข้ามาเขาต้องออกไปแต่เราที่เข้ามาไล่ทุกคนเลยผุผุโผล่ แต่เราเห็นมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นผู้เห็นก็จะไม่ไปเป็นคนไล่
เห็นมันอยู่ค่ะว่าพออะไรมามันจะมีอีกดวงหนึ่งที่แบบคอยบอกมันว่าอันนี้สังขารพอพออะไรเกิดขึ้นมาอันนี้สังขารอันนี้สังขาร
เออเห็นในตัวที่ไปบอกมันเนี่ยไอ้ตัวที่คอยเข้าไปบอกไอ้ตัวที่เข้าไปบอกเราไปเห็นไอ้ตัวที่เข้าไปบอกไม่ใช่ไปไปไล่สังขารนะเห็นไอ้ตัวที่เข้าไปคอยไปบอกสังขารนี่ก็สังขารนี่ก็สังขารนี่สังขารไปไล่สังขารนะ เห็นมันถ้าจะได้ไปเป็นคนไล่มัน ไม่งั้นก็กลายเป็นเราเนี่ยเข้าเข้าออกอยู่ในความว่างนั่นแหละ พอเป็นผู้เห็นปุ๊บก็จะไม่เป็นผู้เป็นเลย ทุกอย่างก็สงบและว่างเปล่าไปเลย